เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ ยี่สิบสี่ เวลาเกือบสองนาทีเต็มสำหรับการโจมตีทางอากาศจากฝูงเฮลิคอปเตอร์ Black Arrow ทุกอย่างสำเร็จลงเรียบร้อยโดยไม่มีการต่อต้านหรือขัดขวางใดๆจากข้าศึกทางภาคพื้น ผู้บังคับฝูงรับทราบรายงานจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษบันนี่สิบสองว่าเวียดกงยุติการยิงอย่างสิ้นเชิงและสั่งการลูกฝูงให้ไต่ระดับความสูงขึ้นไป standby บนน่านฟ้าระยะความสูง สามพัน ฟุตเพื่อเตรียมรอรับคำสั่งจากบก.แซนดอสต่อไป เครื่องบิน โอ วี สิบ เริ่มเข้ามาแทนที่เมื่อฝูงเฮลิคอปเตอร์ดอร์กันเนอร์พลาออกไปนักรบรายงานผลการยิงรบกวนต่อเป้าหมายฐานยิงคอหนึ่งร้อยยี่สิบระหว่างที่เวียดกงกำลังโหมกำลังบุกว่าไม่มีการยิงจากคอฐานนั้นอีกกระสุนส่องแสงที่ต่อเนื่องเข้าไปเป็นระยะระยะนั้นสามารถตรวจการได้ดีไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆทหารอเมริกันบนเนิน ซี พี ยี่สิบหก รู้สึกหายใจโล่งไปตามๆกันสภาวะความตึงเครียดที่กดประสาทจนเจียนบ้านั้นบัดนี้ทุกผ่อนคลายจนสามารถหัวเราะระรื่นได้โดยความสดชื่นแม้จะพึงพอใจกับสถานการณ์ที่คลี่คลายแล้วแต่ทุกคนก็ยังคงปักหลักประจำอยู่ในหลุมในบังเกอร์อาวุธยังพร้อมใช้งานประสาททุกส่วนยังเปิดกว้างเพียงอิริยาบถเท่านั้นที่เปลี่ยนมาเป็นท่าทางสบายๆบางคนล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบสูดควันอย่างแรงจนบุหรี่ร้อนทั้งมวนจนสะสมกับความอยากและพ่นควันเป็นสายยาวพร้อมกับปล่อยอารมณ์ให้ล่องลอยตามไป บางคนยัดหมากฝรั่งใส่ปากรวดเดียว สามสี่ ชิ้นทั้งๆที่ปกติเคยเคี้ยวเล่นทีละชิ้นเท่านั้นส่วนคนที่วางเฉยไม่พูดไม่จาเอาแต่นั่งอมยิ้มมองคนอื่นทำอะไรต่อมีอะไรก็มี เวลาผ่านไปนานหลายนาทีเสียงหัวหน้าชุดดังมาเป็นการบอกเตือนให้ทุกคนอย่าประมาท อย่าเพิ่งแน่ใจนะเว้ยว่า วี ซี ถอนตัวหมดแล้วเล่ห์เหลี่ยมไอ้พวกนี้มากนะเงียบๆอย่างนี้แหละดีแล้วระวังมันจะแก้แค้นนะมึงเดี๋ยวไม่ใครก็ใครได้โดนแจ็คพอตกันบ้างหรอก อีกหลายๆคำเตือนที่เป็นความหวังดีต่อทุกคนอเมริกันหลายคนเคยมีประสบการณ์รบกับเวียดกงมาหลายครั้งพยายามนำเหตุการณ์เก่าๆมาเล่าสู่กันฟังซึ่งก็ได้ผลเพราะสามารถทำให้หลายๆคนสังวรขึ้นมาได้บรรยากาศที่เคยคึกคักเมื่อครู่จึงเริ่มลดเสียงอึกทึกลงอาวุธและเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยรบหลายๆอย่างถูกรื้อฟื้นปรับปรุงสภาพเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้งานอย่างแท้จริงอีกครั้งด้วยความตั้งใจจริง จ่าโอวิลถึงกับนอนแผ่หงายท้องมองฟ้านับดาวท่าทางเหมือนคนเหนื่อยจัดที่เพิ่งผ่านการเดินทางท่ามกลางความร้อนระอุกลางทะเลทรายมาใหม่ๆในขณะที่ร้อยเอกเนลสันยังไม่สามารถพักผ่อนได้ลุกขึ้นยืนเต็มตัวแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆตามจุดที่ลูกน้องวางตัวในความมืดนั้นผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่สามารถเพ่งสายตาฝ่าออกไปให้เห็นอะไรได้ดังใจคิดจนต้องหันมาปรึกษาจ่าโอวิวคนใกล้ชิด Sergeant โอวิลทำไงเราถึงจะแน่ใจได้ว่า วี ซี มันถอนตัวแล้วจริง ไม่ยากหรอก Captain สั่งอเล็กซานยิงส่องสว่างให้แล้วก็ดูด้วยตาเราเอง ถามไปที่ Sergeant แฮคคอร์หรือไม่ก็ที่ Sergeant ซานโจด้วย ร้อยเอกเนลสันหันควับมาทางจ่าโอวิลอย่างรวดเร็ว ในความมืดนั้นไม่มีโอกาสได้เห็นแววตาของคนที่นอนพูดว่าเป็นเช่นไร แต่ในความคิดของผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษยามนี้เห็นด้วยกับแนวความคิดนี้ โอเค จัดการได้เลยทั้งสองอย่างนั่นแหละจ่าโอวิลไม่ตอบรับทราบ แต่ใช้วิธีการส่งข่าวคำขอยิงไปยังฐานอเล็กซานแทนคำตอบ ไม่นานก็ได้รับคำยืนยันจากศูนย์อำนวยการยิงว่า ภายในเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีกระสุนส่องสว่างนัดแรกจะหล่นลงเหนือเป้าหมายกำลังจะติดต่อไปยังจ่าเฮกคอพอดีเสียงเรียกจากจ่าซานโจแทรกมาเสียก่อน บันนี่สิบสองกับบันนี่เจ็ดเปลี่ยน เป็นเสียงของจ่าซานโจเองร้อยเอกเนลสันได้ยินแล้วสืบเท้าเข้ามาใกล้จ่าโอวิลรู้ว่าผู้ที่ถูกเรียกต้องการพูดวิทยุเอง จึงส่งปากพูดหูฟังให้ โอเคบันนี่เจ็ดรายงานสถานการณ์ได้เปลี่ยน ไม่มีอะไรมากหรอก Captain ทุกอย่างยังเหมือนเหมือนกับที่เนิน ซี พี ยี่สิบหกนั่นแหละ หมายความว่าไง Sergeant ซานโจ ก็หมายความว่าผมเริ่มภารกิจหน่วย scout ออกแกะรอย วี ซี แล้วสิ เฮ้ย คุณทำงั้นได้ไง ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย จะรู้ได้ไงเล่าในเมื่อผมไม่ได้บอก โอเค Sergeant ซานโจ แบบนี้แสดง วี ซี ถอนตัวแน่ใช่ไหมถอนตัวนะแน่ แต่จะแน่นอนจริงหรือไม่ข้อนี้ไม่ยืนยัน อย่าเล่นลิ้นนะ Sergeant ซานโจ ผมยิ่งอยากรู้รายละเอียดเร็วๆอยู่ด้วย ก็ได้ Captain ก็หมายความว่า วี ซี จำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นกำลังส่วนใหญ่นะถอนตัวออกมาแล้ว แล้วตอนนี้ผมกำลังตามแกะรอยประกบอยู่ มันมีสักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คน ส่วนที่ว่ามันจะแน่นอนจริงหรือเปล่านะปกติแล้ว วี ซี จะไม่อยู่ห่างศัตรูใช่ไหมเพราะฉะนั้นใกล้ตัว Captain อาจจะยังเหลือ วี ซี บางส่วนเกาะติดอยู่ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวยังไงล่ะเข้าใจหรือยังครับ โอเค I see ตอนนี้ผมขอตะเกียงส่องสว่างเพื่อตรวจสอบ วี ซี ที่อาจจะยังเกาะติดอยู่ไปแล้ว ผมขอทราบรายละเอียด วี ซี ทางคุณด้วย ได้ครับ Captain ก็มี วี ซี ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนนี่แหละ ที่ยังอยู่รอดปลอดภัย มีพละกำลังนำคนเจ็บคนตายกลับบ้านได้ เท่าที่เห็นกับตาผมนะ ผมว่ามีคนตายไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ศพ ส่วนคนเจ็บน่าจะได้สัก ห้าสิบ คนได้ทำไมมันน้อยจังล่ะ ไม่รู้ไม่ทราบ แต่ยอดที่รายงานเนี่ยผมเห็นกับตา โอเค แล้วตอนนี้คุณอยู่บริเวณไหน ตะวันตก ซี พี ยี่สิบหก ระยะประมาณ สาม กิโลเมตร เฮ้ย คุณไปไกลมากแล้วนะ คุณมีคนอยู่ด้วยกี่คน ผมกับลูกทีมผมรวม สิบ คนพอดี ทุกอย่างไม่มีปัญหา โอเค very good ทิศทางที่ วี ซี กลุ่มนั้นกำลังมุ่งหน้าไปมันไปทางไหน ตรงไปทางฐานยิงคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ รู้ไหมทำไมมันถึงไปที่นั่น ก็ในเมื่อบริเวณนั้นถูกปืนใหญ่สลายจนไม่เหลืออะไรแล้วนี่ ถูกต้อง แต่คำว่าไม่มีอะไรเหลือ มันเป็นคำรายงานของฝ่ายเราที่ตรวจการจากเครื่องบินในเวลากลางคืน ส่วนข้อเท็จจริงอ่ะ ถ้าที่นั่นมันไม่มีอะไรเหลือทำไมมันต้องไปด้วยล่ะ จริงไหม Captain โอเค I see ผมเริ่มเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว รวมทั้งจำนวน วี ซี ที่ถูก Black Arrow Salvo ด้วยไหมว่าทำไมมันสูญเสียน้อยผิดปกติ ส่วนที่พวกเราซัดด้วยน้ำมือตัวเอง ถ้าสังหารมันได้เห็นกันจะๆแล้วก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง จริงไหมล่ะ Captain คุณพูดถูกแล้ว Sergeant ซานโจ โอเค ขอทราบวิธีการที่คุณกำลังแกะรอย วี ซี ด้วย ว่าคุณใช้แผนการแบบไหน ก็ไม่มีอะไรเป็นกรณีพิเศษหรอกแคปเทนผมก็ทำอย่างที่พวกผมเคยทำประจำประจำนั่นแหละขอรายละเอียดด้วยสิ ร้อยเอกเนลสันในฐานะผู้รับผิดชอบภารกิจไล่ล่ากวาดล้างเวียดกงชุดนี้ต่อจากภารกิจเดิมที่มาเพื่อกู้ภัยนำศพคนตายและร่างคนเจ็บกลับเริ่มรู้สึกเป็นห่วงว่าการปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนไม่ใช่ของง่ายๆอย่างที่คิดเสียแล้วแม้กองทัพอเมริกันจะพรั่งพร้อมไปด้วยอาวุธและกำลังรบจากรายงานเบื้องต้นของจ่าซานโจเกี่ยวกับยอดจำนวนเวียดกงที่เหลือรอดจากการถูกโจมตีณบริเวณเนิน ซี พี ยี่สิบหก กับการเคลื่อนย้ายกำลังไปยังฐานยิงคอหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งฝ่ายอเมริกันคาดว่าน่าจะถูกทำลายจนไม่สามารถใช้การได้แล้วนั้นทุกอย่างยังเป็นปัญหาชวนขบคิด ข้าศึกมิได้สูญเสียกำลังมากมายอย่างที่คิดข้าศึกยังมีขีดความสามารถในการสู้รบ ขณะโต้ตอบข่าววิทยุกับจ่าซานโจประสาทการรับฟังอีกส่วนหนึ่งได้ยินจ่าโอวิลรับรายงานจากลูกน้องที่แจ้งยอดการสูญเสียของฝ่ายอเมริกันในการตั้งรับป้องกันที่ตั้ง ตายหนึ่งคนโดนแจ็คพอต อาร์ พี จี เข้าบาดเจ็บสาหัสสามคนโดนสะเก็ด อาร์ พี จี กระสุนปืนกล อาร์ พี ดี บาดเจ็บเล็กน้อยหกคนโดนสะเก็ด อาร์ พี จี และกระสุนอากา ร้อยเอกเนลสันต้องคิดไปไกลว่าท่ามกลางการยิงอย่างรุนแรงหนาแน่นต่อเนื่องแม่นยำภายใต้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบเหนือข้าศึกอย่างสิ้นเชิงนั้นเวียดกงยังสามารถสร้างความสูญเสียแก่ฝ่ายอเมริกันได้หากว่าทั้งสองฝ่ายทำการสู้รบกันบนพื้นฐานแห่งความได้เปรียบเสียเปรียบที่ก้ำกึ่งกันแล้วล่ะก็อเมริกันคงต้องประสบกับการสูญเสียมากกว่านี้หรืออาจจะถึงขั้นถูกสลายกำลังไปเลยก็ได้ ร้อยเอกเนลสันหันไปหาจ่าโอวิลสั่งการนอกปากพูดหูฟังวิทยุให้รายงานบกแซนดอสไปเลยพร้อมทั้งขอรับทราบแนวทางปฏิบัติขั้นต่อไปด้วย ชั่วครู่เสียงวิทยุจากจ่าซานโจก็ดังมาอีก โอเคครับท่านตอนนี้ผมอยู่ห่างจากกลุ่ม วี ซี ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรส่วนไอ้กาเซลกับไอ้เฟอร์ดิโนผมให้เข้าไปเกาะติดชิดอยู่เลยระยะประมาณสักห้าสิบเมตรคอยสังเกตการทุกอย่างมืดอย่างนั้นคุณมองเห็นเหรอก็เห็นเป็นเงาลางๆบางครั้งผ่านที่โล่งก็เห็นดีขึ้นหน่อยแต่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะ วี ซี กลุ่มนี้มันเดินทางช้ามากคงเนื่องมาจากคนตายหลายคนนั่นแหละแล้วยังมีคนเจ็บให้มันต้องหาบหามไปอีกสงสัยว่ากว่าจะเข้าถึงเขตฐานยิงคอหนึ่งร้อยยี่สิบคงผ่านเที่ยงคืนไปแล้วอันที่จริงถ้าจะให้ดีนะผมอยากเสนอแนะอเล็กซานส่งตะเกียงไปที่ฐานยิงคอรอไว้เลยเพราะจะช่วยให้การตรวจการทำได้ง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อชะลอการเคลื่อนที่ของ วี ซี ให้ช้าลงไปอีกด้วยถ้างั้นสั่ง โอ วี สิบ ขึ้นบินตรวจการด้วยเลยดีไหมหรือจะสั่งยิงเสริมเข้าไปอีกขึ้นบินตรวจการนะผมเห็นด้วยแต่การยิงไม่เห็นด้วยเพราะจะเป็นอันตรายกับพวกผมโอเค I see Sergeant ซานโจคุณแน่ใจนะว่า วี ซี ไม่รู้เรื่องที่คุณกำลังแกะรอยตามมันเท่าที่สังเกตพฤติกรรมตอนนี้ยังไม่มีวี่แววอะไรคาดว่ามันยังไม่รู้ตัวมีเหตุผลอย่างอื่นไหมเพราะผมมาเป็นห่วงพวกคุณนะผมต้องการข้อมูลบางอย่างไปรายงานให้บกแซนดอสทราบว่าตอนนี้พวกคุณกำลังแกะรอยพวกมันอยู่แต่ใจผมก็เป็นห่วง คาดว่า วี ซี หลงกลผมมากกว่า เพราะผมแหวกวงล้อมการเตรียมการบุกของมาก่อนที่มันจะบุกขึ้นไปจริงๆ แม้แต่การที่มันถอนตัวเนี่ย วี ซี ชุดเฝ้าก่อศัตรูก็ไม่รู้ว่าผมแอบตามแกะรอยมา ผมออกมาก่อนไงล่ะ ปัญหาตอนนี้ก็คือกัปตันต้องรู้ให้ได้ว่า วี ซี ชุดเฝ้าเกาะที่กำลังจับตาดูพวกเราบนเนินน่ะมีกำลังกี่คนอยู่ตรงจุดไหน ไม่งั้นนะกัปตันเองนั่นแหละมีหวังถูกแกะรอยเอาบ้าง อืม จริงของคุณ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมสั่งการทุกคนให้ระวังเรื่องนี้อย่างมากอยู่แล้ว โอเค Captain มีอะไรเพิ่มเติมกับผมอีกไหม วี ซี มันเริ่มเคลื่อนกำลังต่ออีกแล้ว มีสิ Sergeant ซาโจ คุณน่าจะหาทางใช้ Black Arrow เข้าถล่ม วี ซี กลุ่มนี้สักเที่ยวหรือสองเที่ยวนะ แน่นอนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ผมต้องการให้มันเคลื่อนย้ายไปถึงฐานยิงคอซะก่อน รอให้รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่กว่านี้สักนิด หรือไม่ก็ขอดูแผนการขั้นสุดท้ายของมันอีกว่ามันจะเอายังไงต่อไป ผมเกรงจะช้าไปนะ ไม่มีปัญหานะ Captain ถ้ามันยังอยู่ในสายตาของเราอย่างเนี้ย สู้รออีกหน่อยแล้วค่อยเล่นเกมรวดเดียวม้วนเสื่อถอดรากถอนโคนกันไปเลยดีกว่า คุณแน่ใจนะว่าสามารถทำได้ เท่าที่ดูรูปการตอนนี้ผมมั่นใจ คุณเตรียมของกำลังเสริมไว้หรือยัง เตรียมแล้ว ถ้าจำเป็นต้องเร่งด่วน อาจใช้ซาวอนนำส่ง เพราะว่าศึกษาภูมิประเทศบริเวณเนี้ยสามารถ dropping ได้ทุกจุด ผมหมายถึงกำลังจากที่นี่บางส่วนเคลื่อนย้ายตามหลังคุณไปเลยไง ถ้ามีโอกาสจะได้บทขยี้มันซะเลย หรืออย่างน้อยก็อาจทำการรบถ่วงเวลารอกำลังส่วนใหญ่จากซาวอนเข้าร่วมด้วยภายหลัง นั่นก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ผมเคยใช้บ่อย แต่ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นนั้น Captain เพราะฉะนั้นถ้าเราขืนบุ่มบ่ามทำใหญ่โตเกินไป มันก็จะตื่นตูมซะก่อน โอเค I see ผมอยากให้คุณรายงานข่าวทุก สิบ หรือ สิบห้า นาที ในขณะที่ทางผมจะเปิดเครื่อง standby รอข่าวคุณตลอดเวลานะ โอเคไหมโอเค Captain standby ร้อยเอกเนลสันรู้สึกโล่งใจเป็นครั้งที่สองหลังจากการถอนตัวของเวียดกง แต่ในสมองยังหนักอึ้งโดยแผนการขั้นต่อไปสำหรับเผด็จศึกเวียดกงชุดนี้ให้สิ้นซากนั้น จะได้รับการตอบโต้อย่างไรบ้าง จากการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่อึดใจนี้ ฝ่ายอเมริกันต้องยอมรับยังไม่มีเงื่อนไขว่าหน่วยรบของเวียดกงไม่ใช่หมูที่คิดจะเอาตัวมาขึ้นเขียงง่ายๆเสียแล้ว